แม่
อะไรเรา
สอนการบ้านให้ทีตา
ไม่ใช่อะไรเราอ่ะ
วิชาอังกฤษเลย
อังกฤษแล้วเรา
ครูให้หาความหมาย
กูไม่ใช่ได้เรียน คำไหนบ้างอ่ะ
เนี่ยคำแรก pen
เป็น
แปลว่าอะไรอ่ะ
เป็น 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 ป้าเพนไหมอ่ะป้าเพนเมียลุงศักดิ์นั้นเขียนไหมอ่ะ
มันเนอะ
เออเขียนไปว่าเออเมียลุงศักดิ์
ถูกเออ
เออถูกเหมือนเพนเหมือนป้าเพนมึงอะไรบ้านเราก็มีแต่ป้าเพนอะไร เมียลุงศักดิ์เขียนไปเลย
แล้วไอ้นี่อ่ะ
อะไรล่ะ
pencil
เป็นเมียลุงศักดิ์เป็นสิวเป็นสิวแม่ เป็นเป็นสิวอะไรเขียนไม่ได้อะไรเป็นสิวใช่ไหมเป็นสิวเหรอเป็นสิวเหรอ
pencil
น่าจะเป็นสิวเลยภาษาไทย เขียนไม่ได้ เป็นสิว
เมียเมียลุงศักดิ์เป็นสิว
เออ มันมันน่ามันน่าจะรวมกันเลยแม่ว่านะ ป้าเป็นเมียลุงศักดิ์เป็นสิวเออเป็นสิว
Color
เอายังมีเลยเหรอ
มีเลย
color color เป็นสิว คันไหมอ่ะ คันเรอ น่าแม่ว่าน่าจะเป็นคันเรออะไรคัน คันเรอแบบ คันเขียนว่า คันมากก็ได้เออถ้าคนใต้ก็จะเรียกว่าคันเรอเทียนนี้อะไรปานนั้นแหละสาวานะ เอาให้เขียนไปเลยว่าเออ
คันมากเลย
คันมากเออคันมาก
มันเลย
มัน
แล้ว ruler
รุนเลอร์ รุนเลอร์ คันไอ้คันเลอร์คันมากรุนเลอร์
คันมาก
น่าจะรถแมทมันเลยแม่ว่านะ
อะไรด้วย
รุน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 เหมือนกับคันเรอร์เหมือนกับรุนรุนรุนก็รุนเรอไปเลย เขียนว่า
รถเม็ดมัน
รถแมทมันต้องรุน อ่า
รถเม็ดมัน
เออรถแมทมันก็เลยรุนรุนเลอร์ เออเขียนไปจ้ะ รถแมทมันนะ
Rubber
Rubber รถแมทมัน rubber มารับกันเวอร์พันนั้นไหม มารับกันเวอร์ แบบ เหมือนกับโอ้พอรถแมทมันแล้ว rubber rubber
Rubber
ภาษา rubber น่าจะ มารับกันเวอร์นั่นแหละเขียนว่ามา มารับกันภาษากลางน่าจะมารับกันนั่นแหละเขียนไปจ้ะ มารับกัน
ถูกเหรอ
เออเขียนไม่ได้
แล้วเนี่ย
อะไร
ก็คอได้
คอกก็ได้ คอกคอกก็ได้ ครกแม่ครกครกส้มตำแม่เอาครกส้มตำก็ได้อะไรแบบนั้นเนี่ยเอา ครกมาก็ได้สากไม่ต้องแบบนั้นเอาเอาไปเขียนว่า เอาครกมาก็ได้ครกครกก็ได้เออเอาครกก็ได้ ครกก็ได้ อ่า
เอาครกก็ได้อะ
เอาครกก็ได้แล้วก็วงเล็บว่าไม่ต้องเอาสาก
ไม่ต้องเอาสาก
เออครกก็ได้ ครกก็ได้ ครกก็ได้
อืม table
Table แต่ละคำมึง เทเท
table
เท เทสองครั้งไหม เทสองครั้งเขียนไปเลย มึงเชื่อแม่ตาแม่ ถึงแม่ไม่ได้เรียนแม่ก็ แม่ว่าแม่แม่แม่เดาถูกเลยเอาตาของพันเนียน
เทสองหน
เทสองหน
table นะ
เออ table นั้นแปลว่าเทสองหน เสร็จแล้วใช่ไหม
อืมถูก
เออ น่าจะถูกและป้าเป็นเป็นสิว คันมาก
ดูเลอร์ รับ
เอ่อรถหมัดมันรถหมัดมัน มารับกันเวอร์ แล้วก็เอาครกก็ได้แล้วก็เทสองหนเออได้เลยไปตา
รับเบอร์